SIRI Part 6ครับ ราคาปัจจุบัน 1 บาท 24 ตังค์ราคาเส้น 200 วันบาท 22 SIRI นะ Part 6 ราคาปัจจุบัน 1 บาท 24 ตังค์ราคาเส้น 200 วันบาท 22 ราคาปัจจุบันอยู่เหนือเส้น 200 วันมุมมองเป็นขึ้นถูกไหมปิดโดจิด้วยนะครับ ภาพใหญ่ของ SIRI ครับ SIRI เป็นหุ้นเก่าเข้าตลาดตั้งแต่ปี 1996 นะ 1996 แพงของ SIRI ใช่ไหม แพงของ SIRI มีประมาณ 3 แพง แพงที่สุดเลยเป็นแพงในอดีตประมาณเกือบเกือบ10 บาท เกือบเกือบ10 บาทนะ แพงถัดลงมาประมาณ 4-5 บาท คุณล่ะมองแพงตรงไหน แพงก่อนหน้าแพงใกล้สุดเอาในส่วนตัวผมเลยนะแพงใกล้สุดของ SIRI ตรงนี้ แถว 2 บาทนิดๆแถว 2 บาทนิดๆนะ ถูกของ SIRI จะเป็นโซนสตังเลยครับ โซนที่เป็นสตังนะโซนที่เป็นสตังนะครับ ประมาณแถวๆนี้นะ ประมาณนี้ ผมจึงมองว่า ไม่ใช่สิ ผมจะถามคุณว่า แล้วคุณล่ะ มองถูกกับแพงเนี่ยในรอบไหนของ SIRI Part 6 เราเนี่ยนะครับ ผมจะบอกว่าผมมองถูกแพงในรอบนี้ผมขยายก่อนนะ ในรอบนี้ แพงที่ผมมองแพงที่สุดแล้วนะ แพงที่สุดแล้วประมาณ2บาทกลางๆ ประมาณ2บาทถึง2บาท50ขยายให้ดูก่อนจะได้มองชัดๆแพงและสำหรับผมนี่แพงแล้วนะครับ ถูกสำหรับผมก็เศษสตังค์ เศษสตังค์นะซึ่งแน่นอนครับจากแพง2บาทกว่าลงมาถูกเป็นเศษสตังค์และถูกกำลังจะไปแพงและกำลังไปแล้วไซด์เวย์ในภาพใหญ่อยู่ด้วยนะครับ อ้าวสรุป อ่านเทรนเรียบร้อยเทรนเป็นขาขึ้นภาพใหญ่เป็นถูกกำลังจะไปแพงรอบหุ้นนะรอบหุ้นนะเป็นการลงทุนในระยะยาวได้ แต่แผนมันอยู่ใน day ว่า day เนี่ยมันเป็นจุดได้เปรียบหรือเปล่าปรับเป็น day ย่อกราฟ ปรับฐานเตี้ยสุดของ SIRI 52 ตัง ต้นเทนจ๋า ต้นเทนจ๋านะ ต้นเทนจ๋าของ SIRI อยู่ในกรอบที่กว้างมากครับ กว้างมาก กรอบต้นเทนจ๋า อยู่ในโซน 60 ตังถึง 1 บาท 60 ตังนะ ถึง 1 บาท 60 ตังนะ กรอบต้นเทนจ๋าของ SIRI อยู่ในช่วง 60 ตังถึง 1 บาท ปรับฐาน 52 สตางค์ ซึ่งแน่นอนตอนนี้เท่าไหร่ บาท 24 นะครับ ก็คงจะปั้นพอร์ตไม่ได้ เพราะมันห่างจากราคาแนวรับต้นเทนจ๋าเกินไปนะครับ ก็ทำเป็นเล่นรอบเก็งกำไรนะครับ กรอบปัจจุบันของ SIRI ใช่ไหม SIRI เนี่ยจะมีกรอบปัจจุบันอยู่ประมาณ 2 กรอบ มีกรอบเล็กกับกรอบใหญ่ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ถ้าเป็นกรอบใหญ่เลยเนี่ย จะเป็นกรอบนี้ กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบัน แนวรับในกรอบนั้น อันนี้กรอบใหญ่ อันนี้กรอบใหญ่นะครับ แต่ถ้ากรอบเล็กที่ผมจะทำเนี่ย กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบัน แนวรับในกรอบปัจจุบันดอนทำแค่นี้พอ ทำแค่นี้พอ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกรอบที่ มุมกว้างอยู่แล้วนะ แต่ถ้าใหญ่กว่านี้ลงไปฐานอยู่ 90 ตังค์มันอาจจะกว้างเกินไป มันอาจจะกว้างเกินไปนะครับ แนวต้านในกรอบปัจจุบันของ SIRI บาท 52 ตังค์ แนวรับในกรอบปัจจุบันของ SIRI บาท 9 ตังค์ ซึ่งแน่นอนหาครึ่งทางก่อน ครึ่งทางบาท 52 กับบาท 9 ตังค์ ครึ่งทางบาท 31 สตังค์ครับ ได้แล้ว แล้วคุณก็ดูเลยว่า ได้ครึ่งทางมาแล้วบาท 31 แนวต้านบาท 52 แนวรับบาท 9 ตังค์ใช่ไหม ราคาปัจจุบันบาท 24 ซึ่งแน่นอนบาท 24 อยู่โซนแนวรับในกรอบปัจจุบันคือใต้บาท 31 ตังค์ถึงบาท 9 ตังค์ โซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันคือเหนือบาท 31 ตังค์ถึงบาท 52 สตังค์ครับ ก็อยู่ในโซนปลอดภัยนะ ที่ผมเห็นแนวรับแข็งแรงในสิริที่มาอัพเนี่ย จะมีโซนนี้ 1 โซน โซนนี้1โซน เนี่ย2แนวรับเนี้ยผมคิดว่า มุมมองเอาอยู่มุมมองเอาอยู่แต่ตอนนี้มันเป็นแท่ง doji ใช่ไหม แล้วก็แท่งก่อนหน้ามันเป็นแท่ง panic ที่ตลาด panic ลบ39จุดใช่ไหม มุมมองถ้าอีกแท่งหนึ่งเขียวเนี่ยน่าสนใจน่าสนใจนะครับ ทำแผนก่อนขยายก่อนเดี๋ยวมองไม่เห็น ขยายละ แนวรับแรกคือ low ของแท่งเทียนปัจจุบันครับบาท23ตัง แนวต้านแรกคือ high ของแท่งเทียนปัจจุบันครับบาท25ตัง ซึ่งแน่นอน แนวรับถัดไป แต่ยังไม่ใช่แนวรับหลังพิงฝา แนวรับถัดไป บาท22แนวรับหลังพิงฝาผมมองตรงนี้ บาท21เพราะถ้ามันหลุด แท่งเทียนกลุ่มนี้นะ มุมมองมันจะไหลไปหา บาท18ได้ นะครับก็เลยแจ้งไว้ก่อนนะครับเราก็เอาจุด stop loss เป็น2จุดก็คือบาท22กับบาท23ไม่ควรหลุดแล้วอะถ้าหลุดนะเราลงไปวางแผนรอรับที่บาท18ดีกว่าผมถึงบอกว่าให้รอปิดเขียวก่อนตัว SIRI Part 6เราเนี่ยนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยผมมองว่า ถ้าเกิดตลาดดีๆโซนแนวรับนี้ก็มีโอกาสเอาอยู่ได้แล้วปิดเขียวสักแท่งหนึ่งเบรกบาท25มันก็จะดูโอเคกว่า มันก็จะดูโอเคกว่า แต่ถ้าใครวางแผนเข้าเลยเงี้ยก็ต้อง stop บาท22นะ stop บาท22ไหวไหมอะนะราคาปัจจุบันบาท24 stop บาท22ไหวไหมนะครับต้องถามตัวเองก่อนนะ แนวต้านแรกบาท25ครับแนวต้านถัดไปต้องเบรกหัวแท่งแดงให้ได้ บาท28อันนี้ขึ้นแน่นอนขึ้นแน่นอนนะครับ แนวต้านถัดไป บาท30ตังค์แนวต้านถัดไปเป็นค่ากลางแล้ว บาท31นะครับบาท31คิดว่าแถวแถวบาท30จะมีแรงขายบ้างแล้วอาจจะย่อมาหาบาท25ได้นะครับแล้วถึงจะกลับไปเบรกบาท30แล้วก็เบรกค่ากลางได้คือบาท31แนวต้านถัดไปจากค่ากลางเนาะ บาท33ตังค์ บาท35ตังค์ บาท41ตังค์ถ้าคุณเห็นว่า บาท35กับบาท41มันไกลไป คุณก็ทอนลงมาใช้เป็นหัวแท่งเทียนนี้คือบาท38เป็นแนวต้านก่อนที่จะไปบาท41ใช่ไหม นะครับ จากบาท 41 เนี่ยถ้ามองไปปุ๊บอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ย่อกราฟเนี่ยเราจะเห็นบาท 52 บาท 52 เป็นแนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ SIRI Part 6 ใช่ไหม แต่ถ้าเบรกบาท 41 ได้เนี่ย ก็มีโอกาสไปต่อนะ แต่ก็อาจจะชนแล้วย่อบ้างก็ย่อมาก็ไม่ควรจะหลุดบาท 33 กับบาท 35 นะครับแล้วถึงจะกลับไปเบรกบาท 41 ได้นะครับ ย่อก่อน แนวต้านถัดไปจากบาท 41 ตังค์ บาท 44 ตังค์อันนี้โซนแบบโซนขายละโซนขายนะครับ แนวต้านถัดไปจากบาท 41 คือบาท 44 และบาท 48 แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ SIRI Part 6 คือ1บาท52 สตางค์ครับ SIRI ทำเป็นแผนเก็งกำไรนะครับเล่นรอบเก็งกำไรนะครับ เราจะมองเข่า N กันอยู่ที่ เดี๋ยวนะ เราจะมองเข่า N กันอยู่ที่บาท 22บาท 22 นะบาท 22 นะครับ เราคงไม่ stop loss กันที่บาท 18 นะไม่ไหวนะไม่ไหวนะครับลึกไปนะลึกไป Buy Sell สรุปแผนเล่นรอบเก็งกำไร Part 6 SIRI ครับ แนวรับแรกบาท 23 แนวรับถัดไปบาท 22 แนวรับถัดไปบาท 21 แนวรับถัดไปบาท 18 ใช้บาท 22 เป็นแนวรับหลังพิงฝาและเป็นจุด stop loss ด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นแท่ง doji ควรจะรอปิดเขียวอีกสักแท่งและเบรกบาท 25 มันจะแลดูเป็นแรงซื้อที่ดีกว่านะครับ แนวต้านแรกบาท 25 ราคาปัจจุบันบาท 24 อยู่ในโซนแนวรับในกรอบปัจจุบันคือใต้บาท 31 ถึง บาท 9 ตังค์นะครับ แนวต้านถัดไปถ้าในอาทิตย์หน้า อัดคลิปนี้ผมอัดวันเสาร์ถูกไหม ถ้าในอาทิตย์หน้า เบรกบาท 25 ได้ยืนเหนือบาท 25 ได้แนวต้านถัดไปจะบาท 28 บาท 30 บาท 31 ตังค์ในโซนของเหนือบาท 30 เนี่ย มันจะมีกลุ่มก้อนตรงนี้อยู่ มุมมองอาจจะมีโอกาสย่อก่อนย่อมาแล้วไม่หลุดบาท 25 กับบาท 28 ก็ดีนะครับมุมมองจะไปได้ต่อแล้วก็จะกลับไปเบรกบาท 30 กับบาท 31 ได้แนวต้านถัดไป บาท 33 ตังค์บาท 35 ตังค์ บาท 38 ตังค์ และบาท 41 ตังค์จุดนี้ก็อาจจะมีการย่อก่อน พอย่อมาไม่หลุดบาท30นะไม่หลุดบาท30อาจจะสลับได้บ้างแต่ไม่หลุดบาท30ไม่หลุดแบบน่าเกลียด แล้วกลับไปเบรกบาท41ตังค์ได้อีกรอบแนวต้านถัดไปบาท44ตังค์บาท48ตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ SIRI Part 6บาท52ตังค์ครับเดี๋ยววาด pattern ขึ้นย่อให้ดูไหม ก็จะประมาณนี้นะ เรามองกันที่ตรงนี้ก่อน ฐานอยู่นี่ฐานอยู่นี่นะ หัวเบรกอยู่นี่ ค่ากลางอยู่นี่นะนะครับ มันจะอย่างนี้ ขึ้นชนตรงเนี้ยชนตรงเนี้ยมันอาจจะย่อฉลับลงมาบ้าง ย่อฉลับลงมาบ้างในโซนค่ากลางบาท30นะในบาท30นะครับ แล้วก็อาจจะกลับไปเบรกตรงนี้ได้ มองงี้ก่อนมองงี้ก่อนนะการขึ้นไปชนบาท30ก็เป็นนัยยะเหมือนกันว่าอาจจะมีโอกาสย่อ test ย่อ test ย่อ test แนวรับ บาท25ได้นะครับบาท28ได้แล้วพอกลับไปเบรก นะ กลับไปเบรกบาท30ได้อีกรอบโอกาสก็จะขึ้นต่อแนวต้านที่มองกันก็ บาท35บาท38บาท41ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าไปบาท41เนี่ย แล้วถ้าไปบาท41เนี่ย มุมมองก็ มันชนแนวต้านนี้เนาะผมให้ดู มันชนแนวต้านนี้ ถูกไหม มันชนแนวต้านนี้แล้วมันชนแนวต้านนี้ มุมมองก็คงจะไม่ได้วิ่งทะลุทะลวงจากบาท41วิ่งไปบาท52เลยหรอก มันก็ต้องลงมาย่อ test ค่ากลางบ้าง ลงมาย่อ test ค่ากลางบ้างคือแบบนี้ ถูกไหม แล้วถึงจะกลับไปเบรกสูงได้ต่อ กลับไปเบรกสูงได้ต่อครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดย่อตัวในโซนค่ากลางพอดีในโซนค่ากลางพอดีเพราะหุ้นเนี่ยมันไม่ได้วิ่งพรวดพลาดทีเดียวแล้วสิริเป็นหุ้นที่พื้นฐานดีด้วยนะครับพื้นฐานดีด้วยนะมุมมองดูแล้วก็ ขึ้นต้องย่อหุ้นขึ้นต้องย่อนะครับประมาณนี้นะครับอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม เดี๋ยวขยายนี้ก่อน คุณดูจุดนี้ดีๆ อธิบายอย่างนี้นิดหนึ่ง การที่เขาย่อตัวลงมาย่อตัวลงมา แล้วกลับไปเบรกที่เดิมได้เนี่ย มันจะขึ้นได้ไกลมันจะขึ้นได้ไกลแต่ หุ้นขึ้น สังเกตไหมหุ้นขึ้นเราไม่ไล่ เรารอจังหวะเก็บหุ้นย่อ โอเคไหม ของ SIRI Pattern การขึ้นย่อของ SIRI Part 6 เดี๋ยววาดให้ดูอีกทีหนึ่ง เราจะดูฐานกันที่บาท22ไปบาท30ก่อนคือแบบนี้ ขึ้น แล้วลงมา test ที่บาท 25 จากบาท 22 อาจจะขึ้นไปบาท 30 บาท 31 และย่อลงมา test บาท 25 ถ้าบาท 25 เอาอยู่จากบาท 25 จะวิ่งไปเบรกบาท 30 บาท 31 แล้ววิ่งไปหาบาท 40 กว่าๆตรงนี้ ประมาณนี้นะ แต่เมื่อชนบาท 40 กว่าๆเนี่ย มุมมองมัน เจอในกลุ่มนี้ ก็อาจจะมีย่อได้ แต่จากบาท 40 กว่าๆย่อมาไม่ควรหลุด บาท 30 แล้ว เพราะบาท 30 แนวต้านกลายเป็นแนวรับ จะย่อมาแบบนี้ ถูกไหม ห้ามหลุดบาท 30 แล้ว ถึงจะกลับไปเบรกโซน เหนือบาท 44 ได้ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ จุดนี้ จุดที่ย่อตัว หุ้นขึ้น เราไม่ไล่ เรารอตอน หุ้นขึ้นเราไม่ไล่ เรารอตอนย่อ ย่อวางแผน cut วางแผน stop loss ย่อไม่หลุดกรอบ ย่อไม่หลุดครึ่งทางตัวเอง มีโอกาสเป็น pattern กลับตัวขึ้นต่อ SIRI part 6ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ
แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดีตีเส้นง่ายหรือว่าอยากทำกราฟตามผมนะครับ ให้สมาชิกหรือ FC ของช่องครับที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้โบรกของช่องเป็นโบรก UOB Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ 0898158756 เบอร์น้องโอนะให้โทรไปก่อนนะจ๊ะแล้วค่อย add ไลน์คุยกัน นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ โบรกของ UOB เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตามแต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่ โบกเปิดร่วมกับ CGS แล้วใช้ S Pen Mobile ได้คุณจะเทรดพอร์ตไหนคุณจะเทรด UOB หรือคุณจะเทรด CGS เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ขอให้เป็นการเปิดบัญชีผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ
สมาชิก หรือว่า FC ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ สมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา Line ID นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับ ชื่อน้องโอนะโบรก UOB ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี TFEX นะครับ นะครับ